สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy จะมาสาธิตการหมักไตปลาไว้ทานเอง ซึ่งมีวิธีทำง่ายมากๆ มีวัตถุดิบและส่วนผสมเพียง 3 อย่าง มีเครื่องในปลาหรือพุงปลา เกลือ และขวดโหลแก้วที่มีฝาปิดสนิท แค่นี้ท่านผู้ชมก็ได้น้ำไตปลาที่ทำทานเองที่มีรสชาติที่อร่อยและเข้มข้น ถ้าหากสนใจสามารถทำตาม MeeOy ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกควักเอาเครื่องในของปลาออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเหงือกพุงปลาอะไรต่างๆที่อยู่ข้างใน ยกเว้นไข่ปลาค่ะ MeeOy ใช้ปลาทูในการหมักไตปลา เพราะว่าปลาทูจะมีความหอม หรือท่านผู้ชมจะใช้ปลาชนิดอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นปลาจากน้ำเค็มหรือปลาจากน้ำจืด MeeOy แค่สาธิตในการควักเครื่องในของปลาให้ดู เผื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านยังไม่เคยควักเครื่องในของปลาออกเอง เมื่อควักเครื่องในของปลาออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตัดส่วนที่เป็นเหงือกออกทิ้ง MeeOy จะไม่ใช้ส่วนที่เป็นเหงือกค่ะ ส่วนปลาทูที่ MeeOy ควักเอาเครื่องในออกแล้ว MeeOy จะไปทำเมนูอย่างอื่น เครื่องในของปลาทู MeeOy ได้ขอแบ่งซื้อจากร้านที่ขายปลาทู แต่พ่อค้าบอกว่ามีคนรับซื้ออยู่แล้ว แต่พ่อค้าก็ยังแบ่งให้ MeeOy นิดหน่อย ได้เท่าที่เห็น โดยที่ไม่คิดเงิน MeeOy ต้องขอบคุณพ่อค้าปลาทูอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ตัดเหงือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้อยจะล้างน้ำประมาณ 1-2 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปลาทะเลจะไม่มีความสกปรกอะไรมากมาย เมื่อล้างน้ำจนสะอาดแล้วพักขึ้นใส่ตะแกรงและเทใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นให้ใช้มีดรีดเอาขี้ปลาออกให้หมด ให้ทำตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ หลังจากที่รีดเอาขี้ปลาออกหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะนำไปชั่ง น้ำหนักที่ชั่งได้เท่ากับ 150 กรัม และใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เติมเกลือป่นประมาณ 1 ช้อนแกงพูนๆ หรือประมาณ 30 กรัม และคนเครื่องในปลากับเกลือให้เข้ากัน เมื่อคนเครื่องในปลากับเกลือเข้ากันดีแล้วให้ตักใส่ขวดโหลแก้ว ปิดฝาให้สนิทนำไปตากแดดและหมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 เดือน MeeOy จะเขียนโน้ตวันเดือนปีกำกับเอาไว้ เพื่อกันลืมว่าทำตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากที่หมักไตปลาเป็นเวลา 1-2 เดือน แต่ของ MeeOy หมักทิ้งไว้ประมาณ 2 เดือนค่ะ จะเห็นได้ว่าชั้นน้ำไตปลากับไตปลาจะแยกชั้นออกจากกัน ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว พร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารที่ต้องใช้น้ำไตปลาเป็นเครื่องปรุงได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ